วันนี้ที่ราชมังคลาต้องเป็นสถิติจดจำเอาไว้ว่าหนึ่งนักเตะของเราอย่างธีรศิลป์แดงดาสามารถทำ100 ประตูให้กับสโมสรแล้วก็101 ได้ด้วยครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆและน่าจะไม่มีใครทำลายได้อีกนานเลยละครับ
เราพยายามจะยื้อเขาไว้นะครับตั้ง target ให้เขา100ก็ไม่นึกว่าเขาจะมาถึงเร็วๆขนาดนี้กลายเป็น101เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยน target ใหม่เข้าไป110ก่อนที่เขาจะเดินทางไปสเปนนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปคุยกันในห้องแต่งตัวก็ ขอแสดงความยินดีกับคุณธีรศิลป์แดงดาด้วยนะครับที่ เขาเกิดมาเพื่อสร้างสถิติสร้างประวัติศาสตร์สร้างความสำเร็จแล้วก็ เขาสมควรที่จะเป็นนักเตะในระดับนั้นจริงๆเขาทำประตูเกิน100เขาเล่นกับทีมมาทุกฤดูกาลตั้งแต่ดิวิชั่น 2เขาเป็นนักเตะที่เราจะเรียกว่าเป็นฮีโร่ เป็นนักเตะในตำนานสโมสรได้อีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็หวังว่าฟอร์มที่สุดยอดแบบนี้ก็จะอยู่กับเขาจนเขาไปเล่นที่สเปนนะครับแล้วก็ ทำผลงานได้ดีเป็นสมกับที่เป็นศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของคนไทยแล้วก็เป็นนักเตะที่เรายินดีที่จะปล่อยตัวไปทั้งที่รู้ว่าเป็นนักเตะกำลังสำคัญนะครับเพราะว่าเราอยาก เป็นตัวแทนฟุตบอลไทยส่งนักเตะคนนี้ไปเล่นระดับนั้นจริงๆ เราก็หวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มได้แบบนั้นนะครับแต่ก่อนไปอย่างที่ผมพูดว่าเราจะไปคุยเรื่อง target ใหม่ครับเขาเอาไป110ก่อนครับ
ครับวันนี้เซอร์ไพรส์สกอร์ไหมครับรู้สึกการจัดตัวก็มีการทดลองหลายๆตำแหน่งด้วยซึ่งนักเตะบางตำแหน่งก็อาจจะถนัดอย่างคิมนองจินเนี่ยอาจจะถนัดมิดฟิลด์ตรงกลางมากกว่าเซนเตอร์
คิมนองจินเขาเล่นได้ เราซื้อมาเพื่อเล่น3ตำแหน่ง Left back นะครับแต่ left back อันนี้ สุริยาสิงห์มุ้ยทำได้ดีเขาก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องตรงนั้น center half นะครับเพราะหลังที่เราไม่มีคิมยูจินนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับที่เขาจะแชร์พื้นที่ตรงนั้นกับอีริกปาตาลูกับแดกโนเซียกาเราจะพยายามดูก็เราโชคดีที่นักเตะอย่างแดกโนเซียกา คิมดองจิน เล่นได้หลายตำแหน่งหลายบทบาทแล้วก็ที่สำคัญคือ เราหมุนเวียนทีม แล้วก็พักนักเตะบางคนนะครับแล้วก็ยังทำผลงานได้ดีผมถือว่านั่นจะทำให้เราส่งสัญญาณไปถึงทุกทีมว่าเรามีขุมกำลังที่แข็งแกร่งพอที่จะ จบฤดูกาลนี้ด้วยผลงานที่สุดยอดอีกครั้งนะครับแล้วนี่เรา จะไม่หยุดแค่นี้นะครับเราจะพยายามมองหานักเตะเพิ่มเข้ามานะครับทั้งนักเตะทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเพื่อ ไล่ล่าความสำเร็จให้ได้ในเลข2
สุดท้ายครับวันนี้ก็เป็นวันประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยด้วยนักฟุตบอลหญิงของเราก็ไปฟุตบอลโลกในหนึ่งในนั้นก็มีน้องสาวของธีรศิลป์แดงดาอยู่ด้วยพี่เป้ในตัวแทนสโมสรอยากจะฝากอะไรถึงประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยของเราในการไปฟุตบอลโลกฟุตบอลหญิงฮะ
ครับก็ขอแสดงความกับคุณ ท่านนายกวรวีมะกุดีด้วยที่เสีย15 ล้านขอแสดงความยินดีบอลหญิงด้วยที่สร้างประวัติศาสตร์เรามีฟุตบอลโลกให้ได้สัมผัสหลายต่อหลายครั้งนะครับ ในระดับเยาวชนนะครับในฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับแล้วก็ในที่สุดในฟุตบอลหญิง ชิงแชมป์โลกนะครับก็ ดีใจครับดีใจกับน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ดีใจกับโดยเฉพาะกับน้องสาวธีรศิลป์ด้วยนะครับที่ถือเป็นเหมือนครอบครัวของเรานะครับก็ขอให้พวกเขา ไล่ตามความฝันนะครับได้ไป ลุยฟุตบอลโลกแล้วก็เล่นได้สมศักดิ์ศรีตัวแทนจากประเทศไทยนะครับแล้วผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่ว่าเราจะคนดูฟุตบอลชายหรือฟุตซอลหรือฟุตบอลระดับก็ตามเราจะส่งแรงใจเชียร์พวก เขาทุกคนนะครับก็ขอบคุณทีมงานฟุตบอลหญิงทุกคนด้วยนะครับ ที่สร้างความสุขความสำเร็จในระดับนี้ให้เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของคนฟุตบอลในประเทศไทยเพราะว่าเรามี ปีที่ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับวงการฟุตบอลนะครับเราจะไปได้ไกลกว่านี้อีกผมเชื่อว่าเราจะเป็นประเทศฟุตบอลที่จะสามารถเป็นเต้ยในเอเชียได้ครับ